นับเลยกระโดดแล้ว เอาไหม เอาไหม
อ้าวว้าว
ว้าวว้าวกัดค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก
อะไร
มันมีนมอยู่ข้างใน ยังมี ดำมันหรือหน้าบ้านฮะเนี่ย เอาน้องมา
น้ำส้ม
น้ำส้มนี่กินอันนี้ให้หมดก่อนค่ะ
อันน้ำส้ม
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ขนมนี่บราวนี่ นี่
ขนมปัง โอ้โห อร่อยมากเลย กินน้ำส้มแล้วไปกระโดดหน่อยค่ะ กินน้ำส้มก่อนค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคค่ะโหกินน้ำส้มแล้วกระโดดไกลมากเลยโอเคกิน
อันนี้
เอามาเติมพลังก่อนค่ะเติมพลังก่อนอ้าปากกว้างๆค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้กินค่ะ
เอาอะไรมาลูก
Happy birthday to you.
อ้าว
อันนี้ขวดซองนะคะ
ไม่ใช่ค่ะขนม
ขวดซอง
เติมพลังค่ะ โอ้โห กินนอนน้ำส้มค่ะ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มก่อนค่ะเอามากระดาษมานี่ค่ะ
แค่ปาก
ค่ะ หน้ากระดาษมานี่ค่ะ
ปิ๊กบอกปิ๊กบอกปิ๊กบอก
กิน น้ำส้มอะค่ะจะได้แข็งแรง
เอาขยะไปทิ้งก่อน
อร่อยเนาะ อ๋อ
น่ะ
มันอร่อยใช่ไหม
ในน้ำต้ม
กัดกัดกัด
ไม่
อะไร
ขนมแดะ ขนมแดะ
อะไร
ขนมแลบ
ขนมเล็บอะไรขนมเล็บ
ขนมแลบ